ดีค่ะพี่น้อง สุผู้สุคนจ้าทั้งใกล้ทั้งไกลจ้าพี่น้อง ทั้งต่างประเทศสปป.ลาวเมืองไทยเฮาสุผู้สุคนเด้อจ้าพี่น้อง มื้อนี้ยาย ต่อมเฮ็ดน้ำยาขนมเส้นจ้า มาหามาลงมือกันเลยจ้าพี่น้อง ขอขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่เข้ามาติดตามให้กำลังใจจ้าพี่น้อง ขอให้พี่น้อง อยู่ดีสบายร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงกันเด้อจ้า มาเบิ่งวิธีเฮ็ดน้ำยาขนมเส้นยายต่อมจ้าพี่น้อง เครื่องก็มี ปลาทู หอมแดงกระเทียมกระชายตะไคร้ใบมะกรูดจ้าแล้วก็พริก หน่วยใหญ่ๆนะพี่น้องมันจะค่อยสีแดงเวลาเราตำบ่เผ็ด แดงบ่เผ็ดเนี่ยพี่น้องแล้วเราก็ใส่พริกแกงน้ำจ้า เดี๋ยวเรามาต้มกันเลยจ้า ปลาร้าใส่ให้ยังลูก อยู่ในกระตา ยายต่อมขออนุญาตเทได้จ้า ใส่น้ำปลาร้า ตามด้วยเครื่อง ยายต่อมเตรียมไว้นี่ล่ะจ้า เอาต้มสะก่อนขั้นแรกต้มให้มัน น้ำปลาทูน้ำปลาร้าหอมแดงกระเทียมใส่กันให้มันออกดีๆจ้ะพี่น้องแล้วเราก็มาปั่นใส่กันจ้า ปั่นใส่กันเอา แล้วก็มาเจียว เครื่องใส่กะทิจ้ะเฮ็ดน้ำยากะทิ ใส่ปลาร้าจ้ะพี่น้องมันค่อยนัวน้ำยากะทิใส่ปลาร้า น้อยผงชูรสเกลือเนาะจ้าเนาะเอาเกลือมาใส่ เลือดไก่ตีนไก่ค่ะพี่น้องน้ำยา กะทิ แต่ก็เราใส่ปลาร้าน้ำมันค่อยนัว ต้มมัน ให้พริกให้กระชายให้กระเทียมหอมแดงหมู่นี้มัน สุกๆเปื่อยๆค่ะพี่น้องแล้วก็มาโขลกใส่กันหรือว่ามีเครื่องปั่นเราก็ปั่น ปลาทูนี่เราก็เอาก้างออกจ้า แล้วก็มาต้มตีนไก่ใส่เดี๋ยวเอากองพวกนี้ออกก่อนจ้ะมันค่อยบ่มีก้าง เครื่องสุกแล้วปลาทูสุกแล้วเราก็มาเท้าออกจ้ะพี่น้อง เอาเครื่องออก บัดนี้เอา เลือดไก่เอาคอลงบัดนี้จ้ะ ก็ต้มให้มันเปื่อยๆแล้วเราก็มาปรุงใส่ กันบัดนี้ อันตีนไก่นี่ยายต้อมลวกแล้วค่ะต้มน้ำเดือดๆลวก สุกแน่บ่สุกแน่เราก็เท้าออกจ้ะแล้วเราก็มาต้มใส่น้ำปลาร้า ต้มไปเรื่อยๆจนเปื่อยพุ่นละพี่น้อง เตรียมแกะ เนื้อปลาทู เครื่องมัน ตำ แหลกๆจ้ะพี่น้อง ไปตำเครื่องมันบัดนี้ ยา ต้มตีนไก่ต้มเลือดใส่กันใส่น้ำปลาร้าที่เราต้มเครื่องนั่นแหละพี่น้องให้มันเปื่อยๆเราก็ไปปรุงโขลกเครื่องมันปรุง อีกเที่ยนึงจ้า ขั้นตอน เอาต้มออกมาแล้วก็แกะปลาทูแกะ ก้างออกดีๆแล้วก็ตำใส่กระชาย หัวหอมกระเทียมค่ะพี่น้องโขลกให้เข้ากันดีๆเขาก็ไปผัดใส่กะทิจ้า นี่พริกแกงจ้าก็ซื้อมาอยู่อันนี้ส่วนผสมเอาโขลกพริกเป็นหน่วยแล้วก็มาผสมพริกแกงเอา จะได้มีเผ็ดแน่ พริกก็เขาก็เอาพริกหน่วยใหญ่นั่นแหละจ้ะมันก็บ่เผ็ดหลาย ไก่ก็สุกแล้วจ้าเปื่อยดีแล้วเราก็มาผัดเครื่องใส่ค่ะพี่น้องผัดปลาทูผัดเครื่องใส่กันแล้วก็มาใส่ ในหม้อนี่แหละค่ะเป็นเสร็จค่ะพี่น้อง เดือดแล้วเราก็มาปรุงจ้ะพี่น้อง นี่ เติมใบมะกรูดไหมจ้า เติมปรุงค่ะปรุงรสค่ะพี่น้อง เติมน้ำตาลน้ำจ้า ตามด้วยรสดีจ้าพี่น้อง กับผงชูรสจ้ะพี่น้อง นี่ ผงนัวต้องใส่เยอะๆจ้าก็เคี่ยวแล้วเรียบร้อยเนาะเคี่ยงมันจ้ะพี่น้อง เอามาใส่ หม้อ ลูกชิ้นหม้อตีนไก่ให้เลยจ้า ผงชูรส เกลือ น้ำตาลก็ใส่แล้วจ้ะพี่น้องใช้ต้มใส่แล้วจ้ะ เคี่ยวใส่กันนี่พี่น้อง มือข้างซ้ายบ่ถนัดปานใด เปลี่ยนมือก่อนจ้ะ เสร็จแล้วจ้า ยากะทิใส่เลือดใส่ตีนไก่ น้ำยาลูกชิ้น ตีนไก่เลือดจ้ะ น้ำยาปลาทู ใส่ปลาทูนำจ้ะพี่น้อง เนื้อปลาทูย่างข้นเลยจ้ะพี่น้อง ปลาทูสองโต คลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามยายต่อมชุมแพแซ่บบ้านๆ นี่เด้อจ้า แจกสูตรขนมจีนจ้าพี่น้อง แจกสูตรขนมจีนน้ำยากะทิจ้า ขายดีจ้าพี่น้อง ไปแล้วจ้า สูตรนี้อร่อยแซ่บขนาดจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้า ร่ำรวยร่ำรวย สุขภาพแข็งแรงกันจ้า เป็นคนใหม่คนเก่าค่ะพี่น้อง ไปแล้วจ้า